เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กับเลสโซนโกคูกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นด่านที่ 8 แล้วนะครับผมเนาะก็มาด่าน 8 ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเงื่อนไขคือจัดทีมผ่าน ให้ได้ท่านเองนะครับซึ่งทีมที่ผมเตรียมมาแล้วตอนแรกอ่ะผมแม่งเล่นทีมนี้เว้ย กูจะบ้าครับ damage ไม่พอครับเพื่อนโอ้โหโกคูนี่ผมแลกมาฟรีเลยนะ คือแบบไม่ได้โชว์อ่ะเอามาว่าสะสมไปแล้วกันนะคิดอย่างนี้จะได้แบบรู้สึกปล่อยวาง <laughs> โอ้ย นะครับผมโอเคก็ ด่านนี้บอสซามัส กับโกคูแบ็กแม่เจ้าเพื่อน เลือดแม่ง630 ล้านโอ้โห คือแบบมึงจะเอาให้ตายกันเลยหรือไงนะครับปะ <laughs> เรื่องมันเยอะไปไหนนะครับทีมนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าโอเค let's go
さあ、行きましょう。
เลือดแม่งโคตรเยอะเนี่ยบอกแบบนี้เลยนะครับมึงจะเยอะไปไหนครับ โอ้โห เอาไอเราก็ลืมปิดแอนิเมชันไม่เป็นไร
いけるぜ、ベジータ。
มันเท่น่ะดูก่อนเลยแล้วกัน เท่เต็ม10
そろそろオラとやろうぜ。
มาดิ รอบนี้มันจะไม่เหมือนเดิมเว้ย <laughs> แม่งผมไปเล่นทีมแต่ว่าต้องรอบแบบโอ้ไม่ไหวจริง
にこだわってる場合じゃないだろう。
ผมขอเปลี่ยนทีมเลย บอสเลือดเยอะจริงๆครับ10 ปีผมบอกเลยนะ โอเค ลิงกัง ลิงกังยังไงล่ะ สวยงามครับผม มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนบอกเลยถ้าเกิดฉันใช้ทีมนี้แล้วก็นะ <laughs> มันจะต้องไม่เหมือนเดิมแน่นอน โอเคสวยครับ stack ไปลูก stack ไป stack ไปเท่าที่พวกมึงอยากจะ stack อะ โอ้โห มันก็แตกจริงๆด้วย มันก็แตกจริงๆด้วย แม่ผมก็จะ stack อีกรอบนึงจะโหดเกิน โอเค ตัวแรกนั้นสำคัญนะครับบอกเลย ไอ้สองตัวนี้จะได้ stack เยอะเนี่ยอยู่ด่านนี้แหละ ไหวครับ ดูดิว่าทีนี้ผมจะ speed ได้เท่าไหร่ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าบอสมันถึกมากๆนะครับทั้งโกคูแบ็คทั้งไอตัวซามัสนะครับมันเลือดมันเยอะจริงๆ โอเคสวยแตกยับเลยว่ะ เอาเลยมาเลยมึงอยากตีตีมาตีไม่เข้าหรอกเว้ย ตีไม่เข้าเราบอกเลย ตีไม่เข้าเราบอกเลย ไม่มีเข้าเราบอกเลยไอ้น้อง อีกทีไหมแม่หรือว่าอีกทีหนึ่ง มา ต้องแบบนี้วันเพื่อน แม่งเอ้ย ต้องแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยอมไม่เป็นไรเราได้สแต็กด้วย โกคู17 ล้าน โอ้โหโกคูติดขี้ มาดิ มึงจะได้สแต็กด้วย มาดิ แต่ของเพื่อนนี่มันน่าจะคึกนะครับ น่าจะเอาตายเลยหรือเปล่า นั่นไงแม่ผมรู้ของเพื่อนจะเอาตายเลยครับ อุ้ย เอาวะเอาเรื่องแล้วผมบอกเลยเอาเรื่องแล้วตอนนี้ ฝากด้วยนะพลังแห่งกาดออแท็กอะ ไม่ตายหรอก ไอ้ยื้อเกือบไป100,000 อีกทีนึง สวยงาม โอเคครับมา เฮ้ยเบจิต้ามาว่ะ
この気は、まさか、
เออ
ベジータ。
เบจิต้ามาแล้วครับ
やった、やっぱそうだった。カカロット。
มาดีเบจิต้ามาแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เบจิต้ามันจะมาไม่มาไม่เป็นไรครับ แต่โกคูผมต้องพังอาด มาดิ มาดิ อาจจะต้องแปลงร่างแล้วนะครับในมุมมองผมเนี่ย นั่นแน่ ไม่มีทางเพื่อน23 ล้านโกคูซัดหน่อย อีกทีได้ไหม เฮือโกคูหลบ มันตีโกคูเด็กผมไม่เข้าหรอกผมบอกเลย พลิ้วพลิ้วพลิ้ว18 ล้านเลยสแต็กไปเลย จนกว่าจะเจอไอ้โกคูแบ็กกับซามัส อีกทีได้ไหมสุดยอด เฮ้ยอีกทีเหรอโอ้โห พรุ่งนี้โปรโมชั่นหนักๆเลย เฮ้ยมันหลบลืมไปมันหลบได้ <laughs> มาครับผม เอ้ยตายยังแทงได้อยู่ยังแทงได้อยู่
カカロット、余計な真似だぞ。
ใจเย็นใจเย็น
ああ、分かってる。
เออ
俺はあんな強いやつ初めてだ。しゃぶりしてきたぜ。
โอเค อย่าเพิ่ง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  โอ้โหแม่งเอ้ย ต้องใช้คำว่าแม่งเอ้ย ได้ไหมโอเค โอเค แม่งเอ้ยดีเยอะยังขึงอ่ะ โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวไหวปะเนี่ยเพื่อน โอ้การออยแท็กเอื้อ การทำงานเร็วๆเอื้อ โอ้โหจะไม่ไหวแล้ว โอ้โหกาจะไม่ไหวแล้ว ต้องให้โกคู4แปลงร่างเลยครับตอนนี้ โอ้ยไอตัวนี้ต้องแปลงร่างนะเรื่องต่อไปเนี่ยบูบรอยอ่ะ น่าจะ stack พอแล้วครับต้องไปแล้ว <laughs> ต้องพังงาดแล้ว เออ สวย stack ไปเยอะลูก อืม อืม อีก turn หนึ่งไม่มั่นใจว่าอีก turn หนึ่งจะจบไหมเพราะว่ามันหลบได้แหละไอซามัสตัวเนี้ย อือหือ โอเคไว้เพื่ออัพหลบมาวะ <laughs> โอเค โอเคเราแปลงร่างด้วยโกคูไปก่อนเลยแล้วกัน เบอร์กูลืมดูอีกแล้ว แต่กูลืมปิดอีกแล้ว เฮ้ยแต่อาจจะจบได้นะครับถ้ามันไม่หลบเลยนะ โอเคแต่ลูกแก้วผมบอกเลยว่าโคตรเน่าครับ เน่าแบบเน่าจะจัดเลยอะ โอเคสวย เก่งจริงอย่าหลบขอร้องมึงเก่งจริงมึงอย่าหลบ สามารถ นั่นแหละสวย <laughs> โอ้งี้สบายเลยครับ เทิร์นต่อไปเราก็ โกคูเราแปลงร่างกลับมาใช่ไหมน่าจะเก็บปิดงานได้ครับ โอเคน่าจะปิดงานได้ครับแบบนี้ โอเคมา โอเค รู้เรื่อง ออกแบบนี้แล้วกันเนาะเราจะได้ stack ไหม ไม่รู้นะครับ อาจจะได้นิดนึงก็ได้ขอกู stack หมดแล้วตอนเนี้ย ไม่สนใจ stack หมดครับ ป่าเบไม่น่าจะยิงมันเข้า นั่นแหละ โอเคป่าเบมึงจะเก่งเกิน <laughs> เกือบเก่งเกินไง <laughs> ป่าเบเก่งเกินอย่างงี้ ให้นี่ ให้ลิงยักษ์นี่ จะได้ stack นะครับไม่ใช่หรอกเรื่องกูจะ stack โอเค turn ต่อไปผมจะ กันหน่ำทุกอย่างใส่มันเลยนะครับพอแล้ว โอเคมามึงโดนกูน้อง บอกเลย มึงโดนแน่ๆแปลงร่างเอ้ยเอานี่ก่อนไล่เลยไล่เลยไล่ทีละตัวเลย
ぞ右の耳につけてくれ。頼む。ベジータ。
よくせ、早く。いいんだろう、これで。
サンキュー、ベジータ。こいつがスーパーベジータ。
โดนแน่ๆมึงโดนแน่ๆ
フュージョン。
俺は悟空でもベジータでもない。
俺は貴様を倒すものだ。
โอเคแปลงร่างอีกหน่อย
行くぞ、ベジータ。
くそったれが。
これがスーパーサイヤ人ゴッドを超えたパワーだ。
かかってこい、遊んでやる。
โอเค เท่จัด โกจิต้าไปก่อนเลยละกัน
これが最強のフュージョンだ。
地獄へ送り返してやる。
โคตรถึกโอ้โหดูข้างหลังมันดิข้างหลังนั่นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
お宝の威力を見せてやるか。
บอกเลยได้เวลาตายเพื่อน ได้เวลาของนายเลย ครับผม ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว โอเค let's go นั่นแหละ โอ้โหนี้ตายแน่นอน <laughs> มาดูครับจบเลยไหมใน turn เดียวผมว่ามีสิทธิ์จบได้เลยนะครับ โกจิต้าหลับเอ้ยรับไปเฮ้ยมันซิลไหมเนี่ยอย่านะ โอเค36 ล้าน โอ้โหมันถึกจริงๆ <laughs> มึงอยู่ถึกไปไหนเนี่ยโอ้ มันถึกจัดเลยครับ3 รอบติดๆ Final Flash 4 รอบติดแม่รู้ว่า4 รอบ เอาโดนบอกเลยมึงโดนบอกเลยมึงโดน เฮ้ยมีสิทธิ์จบได้เนี่ยดูข้างหลังดิมันตีเป็นขบวนเลยอะ อย่างชอบ โอเคโอ้โห45 ล้านโอ้โห โอ้ยแรงเวอร์จัดเลย มันคือพลังแห่งการซับ damage โอ้โห แรงจัด โอ้โหพลังแห่ง7 ปีครับ40 ล้านแล้ว โอ้โหเฮ้ยเลข4 2 รอบเป็นบุญตาเหลือเกิน โอ้โห ยังไงครับมาครับแบบนี้หมายความว่าแตกไหมมาดูนะครับ13 ล้านครับ เฮ้ยไม่น่าตายว่ะ ตายวะ เฮ้ยไม่แน่นะ ไม่แน่นะครับ เฮ้ยตายนะเนี่ยทำไมเล่นไป ตายไหม ตายผมว่าตาย เออ <laughs> ตาย เอาคือ ตายเลยครับถีบยอดหน้าจนตาย <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โห โคตรโหด เรียกว่าโคตรโหด เตะจนตายเลยครับ โอ้โห สุดเกิน ก็เรียบร้อยนะครับผ่านไม่ใช้เวลาโคตรนานนี่ไงผมเนาะคือไปเล่นทีมอื่นนี่ผมก็ยังภาพไม่มาเลยนะทีมอื่นที่ damage ไม่แรงพอนะครับแต่ผมเชื่อว่า พอมันมีให้แลกอ่ะใช่ไหมมันมี10 ปีมันให้แลกไงผมคิดว่าเพื่อนน่าจะมีตัวละคร10 ปีสักหนึ่งตัวแล้วล่ะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมต้องบอกใช้เวลานานมากใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม